สวัสดีครับ ผม ชายอัดสายฟรีคนดีคนเดิมนะครับผม ก็ห่างหายจากการ ลงคลิปไปนานเลย นะ ก็ไม่มีนะครับช่วงนี้ยุ่ง นะ การลงการเรียนงงงานเนี่ยเยอะมากเลยโอ้โห ก็มีเวลา จะเรียกว่ามีเวลาเรียกว่าเจียนเวลามาทำคลิปนะครับผม แล้วก็เราจะมีคลิป ลงอีกทีวันศุกร์หรือวันเสาร์นะเออรอดูกันด้วยนะครับผมใครที่ยังติดตามอยู่ก็ขอบคุณครับผม นะ ก็วันนี้เนี่ย อยู่กับ ไอ ดี ไก่ของผมนะฮะ ไอ ดี หลักยังเข้าไม่ได้นะรอแป๊บนึงนะใครที่รอรีวิว นะก็รีวิวแน่นอนแต่ก็ รอกันไปยาวๆ <laughs> ไม่มีกำหนดนะผมว่าจะได้ตอนไหน นะก็ช่างมันนะฮะเรามาอยู่ที่ ไอ ดี ไก่ของเรา จะเห็นได้ว่าแบบ ตัวแสงทั้งห้าตัวบาวมายากล บาวอัศวินฝึกหัดบาว บาวไก่ทองเราก็รีวิวไปแล้วเราก็หมดห่วงฮะ แต่ว่าไอ มายากลกับ ไออัศวินฝึกหัดเนี่ยอัศวินฝึกหัดเนี่ยผมแบบ ตอนนั้นที่มันเข้ามาใหม่ผมอยากได้มากเพราะว่า skill มันน่าสนใจมากครับ ก็จะมีการรีวิว ไม่มีกำหนดอีก <laughs> นะไม่รู้ว่าจะได้ทำ hyper ตอนไหนนะเออ เราก็ hyper พอนะสายฟรีอย่างเรา นะก็ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็มีตู้ ประจำเดือนนี้นะผม เป็นตู้แสงนะเออ คือที่ผมอยากได้ ถ้ารีวิวนะบอสหัวหน้า ไอ้บาวล็อกเนี่ยอยากได้อยู่แล้วเพราะว่า <laughs> ไอดีนี้ไม่มีเลยนะ ก็บาวผู้กำกับเนี่ยก็เอ้ยบาวห่าเลยบอสผู้กำกับนะก็อยากได้นะเออยังไม่เคยรีวิวหนอนสเปรย์นะเห็นเขารีวิวมาเยอะแล้วแต่ผมอยากได้นะ แล้วก็เจสสิก้าเดโคแมนเซอร์นี่โอ้โหสุดยอดเลย นะอาม่าก็อยากได้นะนี่ ไอแซลลี่เด็กอนุบาลก็อยากได้ครับผมเอามารี skill แล้วก็ล็อกไว้ที่ บาวล็อกก่อนเลยแล้วก็ ทำการสุ่มห้าตัวไปก่อนใช้ตัวไปก่อนจังหวะนี้ บาวมัสเมโลมาก่อน แล้วจังหวะนี้เราขอลีลา ขอลีลานิดนึงนะ คลิปมันก็จะสั้นๆนะ เออไม่มีอะไรมาก แล้วเปิดมา อุ้ยเด็กประถมอันนี้เยี่ยมนะผม ถามว่าทำไมดีก็ ไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมรีวิวตัวสายฟรีนะ เออ มามาขอแบบอุ้ยหมักลุกก็โอเค กันบินดีครับผมแต่ว่าเรามี มูลกันบินอยู่แล้วดีอันนี้ก็อันนั้นดีกว่า แต่ไม่เป็นไร ได้หมักลุกมาก็ดีครับและมาเป็น อุ้ย เฮียได้แต่หน้าใหม่ๆว่ะ อันนี้ขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะขอลีลากันเออดึงเวลาคลิป ขอดึงเวลาคลิปนิดนึง นี่เป็นไหวพริบ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ อ๋อ บัฟ เพิ่มความเร็ว ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง ก็ดีนะ แล้วก็มีพีชีพด้วยนะฮะ ไอ้หมากรุกนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงอะ ดีอยู่แล้วนะ เออ แต่ว่าไอ้มูล มูลลดน้ำหนักนี่แม่งดีกว่านะ แล้วมันมี damage เคลื่อนย้ายด้วย เหมือน เหมือนกันเลยอะ เออ ใครมีหมากรุกก็ใช้นะผม ใครมีอันนี้ก็ใช้นะ ส่วนไอ้เหี้ยหมอดูเนี่ยไม่ต้องไปดูมันนะครับผม แล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงแม่ง ไอ้เหี้ย เกลือ ตัวเกลือนะผมก็กดไปหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้า แล้วก็หยั่งก่อน ย้าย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  เออ ตู้นี้ผมได้มาแล้วนะผมสำหรับบอสนักเขียน เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะมีรีวิวหรือเปล่าวะ เชี่ยแม่งไอดีแม่งแบบ แต่ละไอดีแม่ง มันมันไม่เชิงเกลือครับ มัน ไอดีมันยังไม่ตึงอ่ะ เออ นะ อันนี้ก็ดีนะ เซ เฮ้ย อ่านถูกวะ ช่างแม่งไอ้เหี้ยที่เผลออย่างนี้แหละไอ้โซจัดเลย จัดเลยที่เผลอ อ่ะผมไม่ได้พูดผิดอ่ะ เมื่อกี้ เออ ผมมุก ผมคอนเทนต์เฉยๆ แล้วจัดมาเป็น อุ้ย มาแล้ว อุ้ย ทำเป็นเล่นอ่ะ มาแล้วอ่ะ อุ้ย อันนี้ก็ดี อุ้ย ทำเป็นเล่นอ่ะ อุ้ย ดีดีดี สองตัวเลยดีดี อันนี้ก็ดี โอ้โหแบบ ดีจัดอ่ะ โอ้ย สวยว่ะท่านผู้ชม เฮีย โคตรดี อันนี้เอา ขอดู skill หน่อย ฟื้นฟูพลังโจมตี อันนี้ก็ คือถ้าวัดกันเนี่ย ผมว่าน่าจะบอส บอสน่าจะแรงกว่าบาวล็อกนะ ผมดูก่อน ขออนุญาตดูก่อนนะฮะ แล้วผมก็จะพยายามคลอดคลิปใหม่ๆมานะ ผมยังไม่ทิ้งช่องนะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะ ผมยังไม่หนีนะ คุณก็อย่าหนีนะ เออ แปดดาว ภาพแสง บาวล็อก บาวล็อกนะอยู่นี่ ใช่ครับ แรง แรงกว่าบาวล็อก เอ้ย ดีดีดี แต่บาวล็อกมันแบบ แปดดาวก็เล่นได้เลยอะ แต่บอสแม่งต้องอัพเป็น hyper ว่ะ นะ หยุดยั้งการยกเลิกผล ผลลัพธ์ด้านลบอ๋อ ของของบาวล็อกจะเป็นตีทะลุอมตะแต่ว่าอันนี้จะเป็นยกเลิกอมตะไปเลยนะฮะคือดีอ่ะ คือเอาเอาไปเล่นเอาไปเล่นคู่กับบาวล็อกได้ครับผมแต่เล่นเดียวๆก็โหด แต่โดยเฉพาะมีตัวนี้เนี่ยโอ้โหบอกกันเลยว่า อืมก๊อต นะ โอ้โหมันดีอ่ะท่านผู้ชมผมไม่รู้จะพูดไงแต่มันดีอ่ะอันนี้ skill โจมตีสอง skill นะครับผมแต่ว่า ไม่เชิงโจมตีอ่ะเป็น debuff debuff สอง skill ขอดูหน่อยดิ up อืมไม่ยากไม่ยากไม่ยากโอเค up ได้ up ได้ นะ ผลิตไปเลยแล้วกัน มา ดีครับดีโอ้โหแบบ ไม่เสียแรง ที่ฟาร์มมานะครับผม ขออนุญาตเอาขึ้นก่อนเลย ถ้าแสงหกตัวครับน้องๆ ถ้าแสงหกตัวแล้วครับน้องๆนี่มันใช้ดีเหรอ เฮ้ยมันก็ดีนะ มันก็อยู่เครือเดียวกันกับเจสสิก้า อียิปต์ หรือเปล่า หมายถึงว่าการโจมตีมันนะฮะ คือถ้า buff อะ buff มันดีกว่านี้เออโหดเลย แต่แม่งดันแบบ กรวก กรวกเลยอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เออ แล้วผมว่าไอรีวิวเนี้ยน่าจะมาก่อน นะ ส่วนบอสนี่ก็ เหมือนกันนะไม่มีกำหนด ไม่มีกำหนดนะผมว่าจะได้รีวิวตอนไหนแต่ก็ นะแล้วผมไม่ทิ้งช่องแน่นอนก็ เอาผมสวัสดีปีใหม่กันด้วยนี่ก็กลางเดือนของปีใหม่แล้วนะเออมึงเพิ่งลงคลิปนะเออใช่อ่ะนะ ช่วงนี้ก็ นะไม่ค่อยมีเวลาครับก็ เข้าใจกันด้วย นะ ก็ เดี๋ยว จะมีคลิปเล่าเรื่องแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องผมหรือเรื่องที่ผมไปเจอก็อ่ะติดตามกันด้วยนะผมใครอยากรู้อยากเห็นอะไรก็ เอาง่ายว่าอยากสารแหน่ในเรื่องของผมก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดซับและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโห เรียกได้ว่า โชคดีมากวันนี้นะนอนหลับฝันดีแล้วกู แล้วผมก็ม้าที่ว่าเร็วต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับผม